สวัสดีครับก็พบผม Mozart-Audio อีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็มีหัวข้อที่ ลูกค้า inbox มาถามว่า เราจะจะเลือกลำโพง ลำโพงที่ดี มันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่องนะ วันนี้ก็มา ในหมวดของการแนะนำแผ่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมแนะนำแผ่น เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องหงเฟยหงนะ ออกมานานแล้วมีทั้งแผ่นเสียง และ ซีดี นะครับ บันทึกดีทั้งคู่นะครับ เอ่อเพลงดังก็ เป็นเพลงหลักของธีมของหงเฟยหงเลยครับซึ่งมีจังหวะจากโคนที่มัน มันสนุกสนานนะครับแล้วก็มีกำลังใจนะครับฟังแล้วจะฮึกเหิมดี นะครับ ท่านที่มีชุดเครื่องเสียงดีๆลองเปิดฟังดูครับเบสเบิร์ดนี่ดีกองเกิงนี่ตึงนะครับ บรรยากาศดีรายละเอียดดีทำดนตรีดีชุดนี้ใช้ได้เลยครับแนะนำเป็นพิเศษ นะครับ อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องกันนะครับ เอ่อ ลำโพงเนี่ยผมว่าการที่จะเลือกใช้เนี่ยมัน มันมีองค์ประกอบหลายส่วนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงว่า ระหว่าง ระหว่างลำโพงเนี่ยถูกแพงมันมีมันมีหัวใจหลักของมันนะว่า องค์ประกอบที่ที่ที่มันลึกซึ้งระหว่างของถูกของแพงเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของบรรยากาศนะครับ ในเรื่องเสียงเนี่ย ความที่ว่าลำโพงยิ่งดอกเยอะเนี่ย เสียงมันย่อมยิ่งเต็มความถี่ได้มากกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าบรรยากาศหรือความลึกซึ้งของดนตรีเนี่ย พวกลำโพงที่เป็นเกรด high-end หรือ เป็นเกรดที่เขา treat มาแบบพิเศษจงใจที่จะได้ความถี่แบบครบๆมีทั้ง ambient มีทั้ง บรรยากาศลึกๆของดนตรีมิติ soundstage เนี่ยทำแข่งกันได้แต่บรรยากาศเนี่ยมันยาก มันเหมือนพวกเปียโนระหว่างพวก เปียโนราคาย่อมๆเทียบกับพวก Steinway มันจะมีบรรยากาศที่มันลึกซึ้งกว่า อบอวลกว่าถ้าเกิดเป็นภาษาที่เขาพูดถึงเครื่องดนตรีก็จะบอกว่ามันดราม่ากว่า โรแมนติกกว่าประมาณนั้นนะครับ ผมว่าท่านที่เล่นพวก high-end อยู่ก็จะรู้มันจะมีบรรยากาศที่มัน มัน เยอะกว่าลำโพงถูกลำโพงถูกมันทำไม่ได้มันได้แต่เสียงแต่บรรยากาศมันทำไม่ได้ แต่มันก็อย่างเป็นทั้งพวกลำโพงที่เก่าหน่อย เช่นยุคประมาณ เก้าสิบ สองพันเงี้ยครับ สมัยนั้นเนี่ยถ้าตัวไม่แพงมากก็อาจจะทำได้อย่างเช่นพวก ProAc วัน เอส ซี Totem Model หนึ่ง หก หรือจตุรเทพมันจะมี บี แอนด์ ดับเบิลยู แปดศูนย์ห้า Focal มี Harbeth พี สาม พวกนี้ทำได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่ามากน้อย มากน้อยมันก็อยู่ที่ยี่ห้ออยู่ที่ character ของเขา แต่ว่าลำโพงที่ดีมันควรจะมีบรรยากาศ อาจจะไม่ได้แบบว่ามีเยอะมากเหมือนกับพวก high-end แบบแพงจ๋าๆตัวเป็นล้านอย่างเงี้ยครับ แต่มันต้องพอมีให้รู้สึกนะครับ มันมันจำเป็น แต่แก่นแท้และหัวใจของมันเนี่ยคือการเลือกใช้นะครับ มันจะต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะนะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นลำโพงแบบไหนที่ที่จะตรงประเด็นกับที่เราต้องการ ยี่ห้อไหนที่มี character เสียงที่เราต้องการ มันจะต้องเลือก การเลือกมันก็ต้อง test ฟังนะครับ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เราคุยกันหลายครั้งแล้ว แล้วมันก็เป็นตัวที่มันพอจะกำหนดได้ก็คือ sizing ของห้อง ถ้า sizing ของห้องประมาณสักหกคูณสี่เนี่ย bookshelf ขนาดใหญ่ แล้วก็ตั้งพื้นขนาดเริ่มต้นเนี่ย มันสามารถที่จะคุมห้องนี้เอาอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะตรงอาจจะมากขึ้นไปถึงตั้งพื้นขนาดกลางก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าห้องเล็กกว่าหกคูณสี่ปุ๊บเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น bookshelf ขนาดเล็กหรือ bookshelf ขนาดใหญ่แทน เพราะว่าด้วยความที่ห้องมันบังคับความถี่ ห้องมันจะเป็นตัวกำหนดว่าลำโพงจะใช้หรือเล็กหรือใหญ่ได้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ห้องเล็กเราใช้ลำโพงใหญ่ได้ไหมมันก็ได้นะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกแอมให้มัน matching กับห้อง โดยการที่ว่าเราจะต้องไซส์ลดไซส์ขนาดแอมลดวัตต์ขนาดแอมลงไป แล้วก็ลำโพงจะต้องเป็นลำโพงที่ไม่เกี่ยงกำลังขับ หรือมีความไวสูงเนี่ย มันถึงจะเป็นลำโพงใหญ่ที่ฟังในห้องเล็กได้ เหมือนอย่างญี่ปุ่นนะครับ ใช้พวก เจ บี แอล Vintage สามารถเล่นในห้องเล็กได้สบาย มันก็เป็นเพราะเหตุนี้ แต่ถ้าเกิดวันเราเล่นพวกลำโพงยุคใหม่ high-end กินวัตต์สูงสูง แล้วจะมาบังคับให้มันอยู่ในห้องเล็กเนี่ย มันก็มันก็มันก็ได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าบางความถี่มันอาจจะล้นเกิน ไม่งั้นก็อาจจะต้องไปใช้แอมที่มีประสิทธิภาพด้อยลง เพื่อให้ลำโพงมาทำงานได้แค่ครึ่ง ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ความถี่ไม่ล้นเกินห้องนะครับ มันก็มันก็ต้องดูเรื่องห้องเนี่ยเป็นเป็นปัจจัยหลักก่อนที่จะมากำหนดว่าเราเราจะลำโพงเล็กหรือลำโพงใหญ่ ทีนี้พอเราได้แล้วว่าลำโพงเล็กหรือลำโพงใหญ่เหมาะกับเราเนี่ย เราก็มาเลือก character ของลำโพงโดยการ test ฟัง แต่ว่า character มันก็มีความเด่นชัดไปตามประเทศผู้ผลิตนะครับ อย่างเช่นประเทศอังกฤษเนี่ยมันก็จะเด่นเสียงกลางเสียงร้อง มีเนื้อเสียงหนาหวานอิ่ม รายละเอียดเสียงแหลมที่โปร่งกว้าง แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบ ชัดเจนอะไรมากนักนะครับ ส่วนลำโพงที่มันเป็นพวก American style มันก็ยังมีความดุเด็ดเผ็ดมัน มีเบส มีจังหวะจะโคนที่มันแบบแม่นยำ มีเสียงแหลมที่มันสดปะทะคมชัดนิดนึง แต่ว่ามันก็มี character ของเขา เช่นพวกเพลงป๊อปเพลงร็อกอย่างเงี้ยครับ เหมาะกับการที่เราจะใช้พวกลำโพงอเมริกาหรือแคนาดา หรืออาจจะเป็นพวก Focal นี่ก็เป็น character พวกนี้ก็ก็ก็เป็นได้ ส่วนถ้าเกิดเป็นลำโพงโซนยุโรปมันก็จะเป็นพวกลำโพงที่มีความ dramatic มีเสียงร้องที่มันแบบหวานละมุนละไม มีบรรยากาศที่มันลึกๆ มีอารมณ์ที่มันลึกซึ้งกว่าลำโพงโดยทั่วไปขึ้นไปอีกนิดนึง เพราะว่าในโซนยุโรปเขาฟังพวกคลาสสิกเยอะ พวกบรรยากาศพวกนี้ไม่จะอยู่ในเพลงคลาสสิกเยอะ อย่างพวก Dynau เนี่ยครับ มันก็ยังมี character พวกเนี้ย มีบรรยากาศ มีหางเสียงที่มันแบบมีความก้อง มีความกังวาน มีมีบรรยากาศมาก หรือโซนัสอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะเก่งเรื่องบรรยากาศ พวกนี้ก็จะต้องเลือก character ให้มันตรงกับความต้องการของเรานะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาเลือกหน้าตานะครับ ว่าหน้าตาตัวไหนเนี่ย นอกจากเสียงเราได้แล้วเนี่ย หน้าตามันไปกับไลฟ์สไตล์เราได้ไหม อย่างถ้าเกิดเราชอบอะไรที่มันสดใส ถ้าพอไปเจอลำโพงอย่างพวก Harbeth Sonus อย่างเงี้ยครับ ที่มันเป็นแบบ old school มันก็จะลำบากนิดนึง ชอบเสียงเขาแต่ว่าหน้าตามันไปด้วยกันไม่ได้กับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมันก็ไม่ง่าย แต่ว่าจริงๆผมอยากให้เน้นเรื่องเสียงไว้ก่อน เพราะถ้าเกิดพูดถึงว่าหน้าตาได้แต่เสียงไม่ดี มันก็แค่ตั้งไว้ก็คงเปิดฟังน้อยหรืออาจจะไม่ได้เปิดฟัง แต่ถ้าเกิดว่าเสียงได้แล้วหน้าตาไม่ดียังพอเปิดฟังบ้าง เพราะว่าจะเน้นเรื่องเสียงไว้เป็นเป็นเป็นหลักก่อน แต่ว่าถ้าเราจะเลือกแล้วองค์ประกอบตัวนี้มันก็อยู่ในในเลนส์นี้เหมือนกันนะครับ ราคาก็เป็นตัวที่เราก็เอามาพิจารณาเหมือนกัน เพราะว่าดีจริงแพงไปก็ซื้อไม่ไหว ไม่ดีราคาซื้อได้ แต่เสียงมันก็ไม่โดน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงเราเจอเราเลือกได้ก็ควรจะเลือกแบบตึงๆหน่อย เกินเอื้อมสักนิดนึงหรือเอื้อมถึงอย่างเงี้ยครับ แต่เสียงเนี่ยมันได้หรือไปกับเราได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็น่าจะเลือกอย่างนี้มากกว่า เพราะถ้าเกิดพูดถึงว่าเราไปชอบตัวที่มันแพงมากๆจริงๆ แล้วถ้าเกิดพูดถึงต้องกัดฟันซื้อ มันก็จะกลายเป็นความทุกข์มากกว่าเป็นความสุข เวลาเราฟังก็จะเดือดร้อน ภรรยาจะไม่ชอบ อาจจะเป็นทุกข์ อาจจะเป็นปัญหาในครอบครัวนะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงว่าองค์ประกอบพวกนี้เราเลือกกันหมดแล้วเนี่ย มันก็น่าจะได้ตัวที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการ เป็นลำโพงที่ดีที่เราสามารถที่จะเลือกเอามาใช้กับชุดฟังเราได้ น่าจะอยู่กับเขาได้สักพักเลยแหละครับ แล้วก็อาจจะต้องไปเลือกแอมป์ไปเลือก system เส้นสาย เพื่อให้มัน matching กับลำโพง แล้วก็เซตเสียงขึ้นมาที่เป็นเสียงที่เราต้องการ มันก็จะประกอบขึ้นมาเป็นภาพใหญ่ มันจะเริ่มจากจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆมารวมๆกัน มันก็จะใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดทีละก้าวทีละก้าวเข้าไปนะครับ ก็ในวันนี้ผมขอเกริ่นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องลำโพงประเภทวินเทจ ลำโพงประเภท high-end ที่แบบแตกแขนงออกไปจากการเลือกลำโพง ว่าตัวนี้เหมาะกับเราแล้ว แต่ว่าลำโพงพวกวินเทจพวก high-end มันมี detail ในการพิจารณาอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ